ครับ สวัสดีครับวันนี้ จะมา ฉีดยาฆ่าแมลงนะ เพราะเนี่ยมันแมลงกินเยอะเลยเนี่ย ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็มี ฮอร์โมน นะครับฮอร์โมน จะจับใบ แล้วเชื้อราด้วย เชื้อรามันมีเกาะที่ใบเนี่ยเยอะ ตอนนี้ก็ต้องฉีดป้องกันไว้ก่อน ครับ เยอะมาก ถ้าไม่ฉีดมันจะ ขยายพันธุ์เรื่อยๆครับอันนี้ แตกใบอ่อน ได้2 อาทิตย์แล้วเนี่ย ไอ้ตัวหนอนเยอะเลย ต้องฉีดแล้วครับเดี๋ยวไปผสมยานะครับ ฟาด เป็นฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน ให้กลายเป็นยาฆ่าแมลงตัวหนอนนะ ให้มีจับใบครับในเชื้อรา 4 ตัวครับ ต้นฉีดก่อนนะครับต้นฉีด เยอะเลยครับ เดี๋ยวไปผสมยา อันนี้400 ลิตรเนาะ400 ลิตร ตอน อันนี้ก็ได้ ผสมได้ ขวดนี้ก็ผสมได้สัก3 ถังนะ ขวดนี้ก็3 ถัง ครับ เดี๋ยวผสมเลยครับ ยาไอ ช่วงนี้ก็ต้องกำจัดแมลงครับ หนอนเยอะมีแมลง ปีกบินก็มี ไอ ที่แมลงปีกแข็งก็มีครับ อันนี้ว่าต้องฉีดยาฆ่าแมลง ครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ